รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิมี่ค่ะ วันนี้กลับมากับความประทับใจในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ชื่อว่า Target ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ มิมี่ต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลา แปดถึงสิบ ชั่วโมงค่ะ ต้องจ้องหน้าจออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ทำให้มิมี่เนี่ยเกิดอาการแสบตาค่ะ แพ้แสงจากคอมพิวเตอร์นะคะ ทำให้ดวงตาแห้ง แล้วมิมี่ก็ต้องใช้น้ำตาเทียมอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่มาวันนี้ค่ะ มิมี่ได้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัว Target นะคะ หลังอาหารเช้าเพียงหนึ่งเม็ดนะคะ ทุกวันเป็นระยะเวลาติดต่อกันแค่หนึ่งสัปดาห์เองค่ะ ทำให้มิมี่รู้สึกได้เลยว่าดวงตาของมิมี่เนี่ยกลับมาชุ่มชื้นเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมแล้วนะคะ ตัว Target สามารถช่วยคุณได้จริงๆ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ถ้ายังไงวันนี้มิมี่ต้องขอบคุณ สวัสดีค่ะ